สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ ช่วงพยากรณ์เดือนมีนาคม 2565 ตลอดทั้งเดือนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปล่วงหน้าเดือนมีนาคมนะคะ หลายคนฟังแล้วเดี๋ยวคิดว่าเนี่ยเป็นคลิปปัจจุบัน ถ้าจะฟังเหตุการณ์ปัจจุบัน ย้อนหลังไปฟัง ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ แอดมินทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาดูตรงนี้นะคะ ตรงมุม เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นการแนะนำคลิปให้เจ้าชะตาได้เข้าไปดูว่ามันมีคลิปครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็คลิปกุมภาพันธ์ตลอดทั้งเดือนแบบละเอียดเช่นกัน เพราะว่าแอดมินจะทำแบบละเอียดให้ก่อน แล้วก็ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมากระตุ้นขมวดปมนะ ว่าจะพบเจออะไรในช่วงครึ่งเดือนหลังให้ ถ้าเกิดมีเวลานะคะสำหรับลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเป็นช่วงระยะที่ดวงคุณรุ่งพุ่งแล้วก็แรงด้วย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีดาวหลายดวงเนี่ยเข้าสู่สภาวะหรือว่ามาตรฐานการเป็นอุดมเกณฑ์ตามหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์โบราณนะคะ ก็ได้แก่ดาว3ดาว5ดาว7ดาว8หรือว่าดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูเนี่ยเป็น4 5 9แก่ลัคนา แต่ของเจ้าชะตาเนี่ยแม้จะมีดวงเดียวเนี่ยแต่บอกเลยว่าพฤหัสบดีที่เข้าสู่ภพสหัชชะเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์พิเศษนะคะ เมื่อสถิตอยู่ในภพนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูจะเรียกว่ามีเมตตามหานิยม มีหน้าหน้าทอง มีสาริกาลิ้นทอง พูดอะไรก็ได้ อยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าสหายตุภาวะ ก็คือตั้งแต่เกิดจนกระทั่งคือถ้าดาวอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในพื้นดวงเขาเรียกว่าตั้งแต่เกิดจนตายมีแต่คนช่วยเหลือ แต่ทีเนี้ยมันเป็นดาวรวม แอดมินดูดาวรวมให้ เพราะฉะนั้นดาวจรเข้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสภาวะที่มีคนช่วยเหลือ มีคนปรารถนาดี เป็นที่รักกับคนอื่น จนกระทั่งไปจนถึงวันที่ 8 เมษายน แล้วเขาย้ายเข้าสู่ภพนี้ แต่ถามว่าย้ายเข้าสู่ภพนี้แล้วเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าการเป็นอุดมเกณฑ์ของลัคนาราศีธนูน่ะ มันได้ทั้งภพที่3 และภพที่4 เพราะฉะนั้นสภาวะเหมือนกัน หลังวันที่ 8 เมษายนยาวไปอีกปีหนึ่งคุณยังจะเป็นที่รักที่ชอบพอของคนที่เข้ามาหา คนที่พบเจอ คนที่ไปประสานงาน อยากจะอุปถัมภ์ค้ำชู มีความปรารถนาดี อยากจะให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นที่ถูกอกถูกใจกับผู้ใหญ่ระยะนี้มีแต่คนแบบว่า อยากให้คุณทำงานให้นะคะ แล้วก็ถูกชะตาคุณ ขอให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะ แล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ในภพสหัชชะอย่างนี้แสดงว่าตั้งแต่พฤหัสบดีเข้ามาเมื่อ 2-3 เดือนก่อน ลัคนาราศีธนูมีสิทธิ์ที่จะโยกย้ายนะคะ มีสิทธิ์ที่จะย้ายบ้านหรือเตรียมตัวย้ายหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ไปเป็นที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าเดิม โอ่อ่ากว่าเดิม ตามลักษณะของดาวพฤหัสบดีที่ให้คุณนั่นแหละนะคะ ถ้าปีนี้นะคะ คุณไม่มีพฤหัสบดีเป็นกาลีจร แอดบอกเลยว่าเรื่องของการโยกย้ายเตรียมตัวย้ายได้เลยหรือบางคนอาจจะย้ายไปแล้วตั้งแต่พฤหัสเข้านะคะ แล้วการย้ายก็ไม่ใช่ย้ายไปแบบว่าเท่าเดิม มันดีกว่าเดิมแน่ๆ ถ้าพฤหัสบดีไม่เป็นกาลีจร ทีนี้จะต้องมีคำถามจากคนที่เข้ามาใหม่เสมอ เพราะช่วงเนี้ยเหมือนกับว่าแฟนช่องของแอดมินเนี่ยช่วยแชร์ให้แอดมินตลอดเวลาก็จะมีคนที่เข้ามาฟังใหม่ ก็ไม่ทราบว่า ช่องนี้เขาดูยังไงนะคะ การดูว่าดาวอะไรของตัวเองเป็นกาลีหรือว่าสีจรเนี่ยแอดมินทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกเข้าไปที่ใต้ชื่อช่องนะคะ ตรงใต้ๆเนี้ยแถวๆเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยจะมีใต้ชื่อช่อง ดูใต้ชื่อช่องแล้วจะมีลิงก์บอกเลยว่าคุณจะหาลัคนาหรือราศีในการดูดาวของช่องนี้อย่างไร คุณจะหากาลีหรือสีจรปีอย่างไรเพื่อ ทราบดวงของตัวเอง ง่ายๆแบบลึกขึ้นมากกว่าดาวจร คุณจะต้องรู้ก่อนว่า เดือนเนี้ย ปีเนี้ยดาวอะไรของคุณเป็นกาลี ดาวอะไรของคุณเป็นสีจรนะคะ เพราะโหราศาสตร์ไม่ใช่แบบว่ายกเมฆขึ้นมาแล้วก็ทายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น โดยที่คนฟังไม่รู้ว่าแอดมินเอาอะไรมาทำนาย คนฟังจะต้องรู้ด้วยว่าเวลาคุณไปฟังนักพยากรณ์ทำนาย ดาวอะไรมันกระทบอะไรเหรอถึงมาบอกว่าฉันโชคร้ายนะคะ มันสามารถที่จะอย่างนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการงมงาย แต่เป็นเรื่องของการใฝ่หาความรู้เพื่อที่จะทราบว่า ตัวเราตอนนี้หลักเกณฑ์ของดาวเรามันเป็นอย่างนี้ ชาวลัคนาราศีธนูคุณอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าสหายตุภาวะ นั่นคือมีแต่มิตรสหายที่มีความปรารถนาดีอยากช่วยเหลือคุณ คุณไปเอ่ยปากหรืออะไรคุณก็จะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยกระตุ้มหุ้มห่อทุกคนอยากช่วยเหลือนะคะ และดาวพระอาทิตย์ยังเข้ากลุ่มร่วมอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่มิตรสหายของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย รวมถึงผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะ และตัวของคุณเองก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ เข้ากับคนง่ายนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าจะถูกมิตรสหายหลอก เอ้า แอดมินบอกมิตรสหายดี ใช่ค่ะ แต่อย่าลืมว่า พระราหูยังคงอยู่ในภพอริถ้าเกิดหลังวันที่ 30 มีนาคมขึ้นไป คุณจะแทบจะไม่มีคนที่เข้ามาหลอกลวงหรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกินนะคะ ในระยะเวลานี้ยังคงจะต้องแยกมิตรแยกศัตรูออกให้ชัด ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณมีทั้งญาติมิตรสนิทมีทั้งการติดต่อธุรกิจกับเพื่อนฝูงรวมถึงบางคนก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์อยากจะช่วยเหลือผู้คนในระยะนี้นะคะซึ่งการทำงานของคุณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงต้นเดือนมีนาหรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของการสื่อสารการสังสรรค์การสมาคมการเจรจาประชาสัมพันธ์นะคะจะยิ่งเจริญมากๆเลยแล้วดาวของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนตัวเองนะคะเป็นทั้งดาว พันธุแล้วก็เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนตัวเองพันธุหมายถึงอะไรพันธุหมายถึงหลักฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องนะคะก็มีโอกาสที่ว่าระยะเวลาของเดือนมีนาคมเนี่ย คุณนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางร่วมกับญาติพี่น้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนฝูงเข้ามาหานะคะก็เป็นเกณฑ์ที่ดีงามมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสำหรับเจ้าชะตาละกันเราจะได้ไม่ผิดพลาดในการเรียกลัคนาราศีกันอีกต่อไปนะคะ ทีนี้ที่ต้องระวังก็คือพระราหูเนาะซึ่งแอดก็เตือนมาตลอดเวลาแต่เดี๋ยวเขาก็ย้ายแล้วไง30มีนาในคลิปนี้ย้ายแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าดาวย้ายดวงแรกนะคะของเดือนมีนาคมก็คือดาวพระพุธหรือว่าเขาเรียกว่าดาวปัตตานีนั่นเองนะคะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูที่ ทำงานทำการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจานักประชาสัมพันธ์นักโฆษณาเนี่ยถ้าเกิดคุณทำร่วมกับ คนต่างเพศนะคะหรือว่าทำกับหุ้นส่วนคู่ครองคนรักเนี่ยก็บอกได้ว่าค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในระยะนี้แม้ตัวคุณเองจะคุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะสุดท้ายปลายทางแล้วพระราหูไปลงอยู่ในภพอรินั่นเองแอดก็จะบอกให้ระมัดระวังหรือมีโอกาสนะคะที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณจะ แอดบอกแล้วนะจะย้ายบ้านจะไปอยู่บ้านใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีเกณฑ์ที่ว่าจะกู้ได้ นะคะและจะเป็นการกู้ได้มาก เงินคล่องเงินสะพัดหลักฐานมั่นคงนะคะในระยะนี้ร่วมกู้ร่วมกับสามีกู้ร่วมกับญาติพี่น้องที่เป็นเพศตรงข้ามเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการติดต่อทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่อนข้างดีมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยนะคะเขามากลุ่มร่วมกับดาวศุภะพระพุธมีอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ เดินทางบ่อยมากอ่ะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะมากขึ้นตลอดเวลาแล้วก็เป็นการเดินทางบางคนอาจจะไปกับนายนะคะบางคนอาจจะไปกับ ไปเพื่อติดต่อเจรจาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเพราะเวลาพุธกับพระอาทิตย์เขาอยู่คู่กันเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นนักวิชาการพูดแล้วได้เงินพูดแล้วได้ทองเพียงแต่ว่า ในระยะนี้เวลาที่คุณจะไปพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่ขอให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าดาวพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานของดาวไม่ค่อยดีนักนะคะส่งผลไม่ค่อยดีนักมันอาจจะมีโอกาสให้เขารู้สึกหมั่นไส้ในระยะนี้แม้ว่าดวงดีนะ เป็นอุดมเกณฑ์นะคะอุดมเกณฑ์ก็หมายถึง สมมุติว่า ไม่สมมุติละนะคะ ดาวการงานเข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะ แต่ว่าการงานไม่ใช่อุดมเกณฑ์อาจจะต้องบอกว่าอะไร ดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนพันธุเข้ามาสู่สหัชชะเป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นเรื่องของบ้านมันจะได้บ้านที่ใหญ่ขึ้น เรื่องของญาติพี่น้องก็จะมากขึ้นถ้าสมมุติเขาเดินทางหรือว่ามาหาทุกสิ่งทุกอย่างจะขยายขึ้นเมื่อมันได้อุดมเกณฑ์นะคะเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นั่นแหละนะคะทีนี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยไปกุมร่วมกับสุภะแล้วก็อยู่ร่วมกันกับดาวที่เป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณ จะมีงานที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านตัวเองคือมีงานทั้งบ้าน งานที่บ้านก็มี งานที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ใช้ก็มีมันคือมีงานเข้ามาทับถมมากมายแต่ว่าเจ้าชะตาเอาอยู่นะในช่วงระยะเวลานี้ดวงขึ้นแล้วก็เอาอยู่ในส่วนของเรื่อง เงินเอาอันนี้ก่อนเงินทองนะคะเงินทองในระยะนี้สำหรับลัคนาราศีธนูเนี่ยแอดมองว่าตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปมันอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้นเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ แล้วก็เขาเป็นคู่ขัดแย้งกับพระเสาร์เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองถามว่ามีโอกาสได้จากโครงการใหม่ๆที่ทำไหมมีโอกาสได้แล้วก็มีโอกาสได้จากงานการที่สัมพันธ์กับการต่างประเทศนะคะงานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตผู้คนงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็งานที่ ชาวลัคนาราศีธนูที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเงินดีเงินมาเงินเข้านะคะแต่มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะใช้เงินเก่งอันนี้เกิดขึ้นได้เนาะ แล้วดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ย เข้ามาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นมหาอุดนะคะอยู่ในเรือนกดุมภะเพราะฉะนั้นเรื่องของหน้าที่การงานถ้าสัมพันธ์กับอาชีพที่แอดมินบอกเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็งานโครงการใหม่ๆที่สัมพันธ์กับอาชีพที่แอดมินบอกก็เข้มแข็งแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของช่วยเหลือชีวิตผู้คนไม่ได้ทำ DIY ไม่ได้ทำ Renovate ไม่ได้ทำเรื่องของการบูรณะซ่อมแซมอะไรต่างๆไม่ได้ทำเกี่ยวกับช่วยชีวิตเลยแอดมินไม่เกี่ยวกับวิชาชีพที่แอดมินบอกเลยเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเก่งค่าใช้จ่ายที่มีมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่ามันจะรอดไหมแอดมองว่ารอดเพราะว่าเรื่องของดาวพระเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคุณจะผ่านระยะเวลานี้ไปได้จากคู่ขัดแย้งในเรื่องการเงินของคุณแน่นอนนะคะ หลังจากดาวพระพุธนะคะขยับย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยวันที่15พระอาทิตย์จะยกเข้าสู่ลัคนาราศีมีนนะคะในเรือนพันธุนั่นหมายความว่าความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรืออะไรบางอย่างหรือการขายบ้านหรือการซื้อบ้านหรือการทำตกลงสัญญากู้ซื้อบ้านของคุณประสบความสำเร็จในระยะนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุคือไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะคะเหมือนเขาบอกว่าการที่เจ้าเรือนสุภะเข้าสู่ภพเรือนพันธุเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอย่างแน่นอนคือเป็นผู้มีหลักฐานมั่นคงอะ ถ้าตัวเองไม่มั่นคงอะพ่อแม่ญาติพี่น้องก็มั่นคง มาช่วยนะคะเขาเรียกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้ทั้ง ทรัพย์สินได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณไม่ได้ด้วยตัวเองอ่ะผู้ใหญ่ก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือเขาให้คุณมาแบบถูกๆนะคะหรือมีโอกาสที่จะ ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องฟ้องร้องกันในเรื่องของที่ดินทรัพย์สินนะคะเนี่ยเพราะว่ามันมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะดาวพระอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มร่วมกันอยู่ในภพกระดุมพระอาจจะเหมือนกับแบบว่า ขายทรัพย์สมบัติบางอย่างที่เป็นมรดกพกห่อมาแล้วก็ไม่สามารถแบ่งปันกันได้ระหว่างคุณกับครอบครัวตอนนี้ ได้ละนะคะพระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนพันธุก็คือผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือมีโอกาสที่ว่าผู้ใหญ่เขาจะขายคุณถูกๆนั่นเองนะคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วต่อไปดาวพระพุธเนี่ยวิ่งฉิวเลยค่ะเสิร์ชเดินหน้านะเข้าสู่ภพเรือนพันธุมากุมร่วมกันสองดวงนี้เป็นคู่ เขาเรียกว่า เวลาจับกุมคู่กันเนี่ยอาจจะใจร้อนหน่อยในเรื่องของการพูดจาแต่เป็นคู่หูคู่วิชาการพูดอะไรแล้วประสบความสำเร็จในระยะนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ดาวการงานเข้าสู่ภพเรือนพันธุนั่นก็หมายถึงการงานค่อนข้างที่จะมั่นคงละชาวลัคนาราศีธนูมีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นเดือนมานะคะการงานช่วงระยะเวลานี้มีหลักมีฐานบางคนเปิดกิจการงานที่บ้านเลยนะคะเป็นเจ้าของกิจการบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะดาวเข้าไปอยู่อย่างนี้นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะหรือบางคนนะคะมีโอกาสเข้าไปดูแลกิจการของบ้านตัวเองทำโรงงานในบ้านทำบริษัทในบ้านมีอาชีพเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านจัดสรรที่ดินมีอาชีพเกี่ยวกับการจัดสรรหรือว่าขายรถให้เช่ารถอะไรในทำนองนี้เลยนะคะหรือมีโอกาสได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินใน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกว่าการทำงานทุกสิ่งอย่างที่ร่วมกับเครือญาติของคุณน่ะติดต่อธุรกิจการงานที่มีการประสานกับญาติพี่น้องของตัวเองโหเจริญมากนะคะ มันไม่ได้เหมือนกับทำงานกงสีแล้วก็เอาเงินไปให้เขานะไม่ใช่ มันเป็นการทำงานแล้วคุณได้รับเงินเองด้วย ลัคนาราศีธนูเฟื่องฟูในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ต่อไปพระราหูย้ายละนะคะ จากที่แอดมินบอกว่าให้ระวังมิตรสหายด้วยนะในช่วงต้น พระราหูย้ายแล้วนั่นแสดงว่า ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีธนูบอกเลยว่าคุณจะติดต่อทำมาค้าขาย หรือว่ามีมิตรสหายที่อายุน้อยกว่านั้นนับว่าเป็นโชคดีนะคะสาชะลงปุตตะเนาะก็คือการติดต่อสื่อสารกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ จะนำพาซึ่งความสำเร็จให้เจ้าชะตานะคะ มีเพื่อนฝูงดี มีลูกน้องบริวารดีนะคะ เป็นมิตรที่ดีต่อกันน่ะ และเขาจะเคารพรักยกย่องนะคะ ให้พึ่งพาอาศัยได้นะคะ คือ ตอนก่อนหน้านี้มันมีโอกาสที่เจ้าชะตาอาจจะต้องพยายามแยกระหว่างมิตรกับศัตรูที่อยู่ข้างตัว แต่ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน พระราหูเกิดการเปลี่ยนแปลงให้ในภพเรือนปุตตะ นั่นหมายถึงว่าบุตรธิดานะคะ ลูกน้องบริวารจะส่งผลให้คุณได้รับความสุขความสะดวกความสำเร็จนะคะ ทีนี้ ในกรณีที่เป็นพระราหูเนี่ย สิ่งหนึ่งที่แอดจะต้องเตือนก็คือ ถึงเขาจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่มันมีดาวพระเกตุกุมอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ เราแยกย่อยเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารก่อนตอนนี้ มีโอกาสค่ะที่เขาจะนำพาซึ่งชื่อเสียงหรือความสุขมาให้ แต่ข้อควรระวังที่มีพระเกตุมีมฤตยูมีราหูเข้าไปอยู่ในเรือนนี้ตั้งแต่ 30 มีนาคมเลยนะคะ ระวังบุตรหลานให้ดี เพราะมันมีโอกาสที่เขาจะไปคบเพื่อนไม่ดี หรือไปเจอสิ่งเสพติดต้องดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ ในระยะเวลานี้เนาะ หรือก็มีโอกาสที่เขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยไป โอกาสที่คุณจะเสียเงินเสียทองเพราะความประพฤติของเขานะคะ มีได้ทั้งสองทาง เพราะอะไร เพราะว่าดาวทุกดวงมีโอกาสที่จะเป็นกาลีหรือสีจร แอดมินอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเช็คดวงตัวเอง ดาวอะไรเป็นกาลี ดาวอะไรเป็นสีจร ก็จะมีความสุขหรือว่าเขาเรียกว่ารู้เป้าหมายอะฟังดาวรวมแล้วรู้ว่าเราจะต้องระมัดระวังอะไรนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงในเดือนมีนาคมเนี่ยดาวเดินครบแล้ว เพราะฉะนั้นแอดมินจะมาย้ำเตือนให้ฟังว่าในเรื่องของการเงินเอาเรื่องของการงานก่อน การงานของเจ้าชะตามีโอกาสที่จะพบปะประสานนะคะ ติดต่อเรื่องหน้าที่การงานกับคนในครอบครัวเยอะมาก หรือมีโอกาสที่จะทำงานทำการเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อทรัพย์สินนะคะ หรือมีโอกาสจะเปิดกิจการงานในที่ดินของตัวเองในบ้านของตัวเอง มีโรงงานในบ้านของตัวเอง หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงระยะเวลานี้เกิดความมั่นคงเกิดความสำเร็จผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเพราะว่าดาวของตัวเองนั้นเรียกว่าได้เป็นอุดมเกณฑ์นั่นเองนะคะระยะเวลานี้นะคะถามว่าจะต้องระมัดระวังอะไรระมัดระวังแยกดีแยกชั่วให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของสัจจะหรือว่าสหายของคุณจนกว่าจะถึงวันที่30มีนาคมนะคะตอนนั้นการคบปะสังสรรค์กับบุคคลที่อายุน้อยกว่าค่อนข้างจะนำพามาสู่สิ่งดีๆแต่ข้อควรระวังคือตลอดทั้งปีต่อจากนี้ไประมัดระวังว่าเขาจะ ไปติด ยาเสพติดหรือเปล่าในโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารไปพบคบคนไม่ดีหรือเปล่านะคะเพราะราหูคือ ความมัวเมา ทรยศหักหลังหรือว่าเสพของมึนเมานะคะหรือว่าเป็นนักเลงหัวไม้อะไรไปอย่างเงี้ยนะคะโอกาสมันก็เป็นไปได้แต่ว่าด้วยความเป็นสหัชชะที่เข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ยแหละแอดถึงบอกว่า ในฐานะของความเป็นเรือนเนี่ย เขาส่งผลดีให้เจ้าชะตาเต็มที่เลยแต่ราหูก็คือราหูเข้าภพไหนเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นดูแลบุตรหลานบริวารของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงิน แอดบอกเลยว่าการเงินเกิดความมั่นคงอย่างสูงมากแต่ก็เกิดรายจ่ายมากเช่นกันในเดือนนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเข้าไปสู่ภพเรือนกดุมภะแต่ว่ากังวลไหมก็ไม่ต้องกังวลเพราะมันมีโอกาสที่ว่าคุณจะมีหนี้มีสินเพราะไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อหลักทรัพย์นั่นเองมีโอกาสที่จะผ่านสูงเพราะว่าดาวเจ้าเรือนพันธุนั้นอยู่ในภพเรือนสหัชชะการติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จอย่างดีมีดาวสุภะเข้าไปต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในเดือนมีนาคมนะคะค่อนข้างจะดีมากๆขอให้ดาวพื้นดวงของคุณตั้งรับดีนะคะจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนที่แอดมินทำนายไปเนาะส่วนเรื่องของ ความรัก ความรักของเจ้าชะตาในระยะเวลานี้นะคะแอดมองว่าถ้าอยากมีคนรักต้องออกไปติดต่อสื่อสารกับคนอื่นบ้างนะคะเพราะว่าเจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้อาจจะชอบทำงานมากเกินนะคะอาจจะ คือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แอดก็เข้าใจอะนะน้ำขึ้นต้องรีบตักอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นออกไปสังสรรค์ออกไปพบเจอผู้คนแล้วคุณจะมีโอกาสพบเจอผู้คนโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามาพัวพันแน่ๆหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะพบเจอคู่ที่เป็นคู่ทางไกลด้วยเพราะว่าดาววินาศเข้าไปสู่ภพเรือนกดุมภะส่วนคนที่มีแฟนส่วนคนที่มีแฟนแต่ยังไม่ได้แต่งงานน่ะยังใช้ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวในเรื่องของความรักอยู่เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพื่อความรักที่มันเสียเงินเสียทองมากเกินไปเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยหรือมีโอกาสที่จะช้อปปิ้งออนไลน์มากเกินไปนะคะเพราะว่าดาววินาศเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะออนไลน์ก็ทางไกลไงนะคะความรักก็ทางไกลเช่นกันสำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์น่ะแอดมองว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย ไปเที่ยว มีกิจกรรมที่ไปเที่ยวร่วมกันทำงานร่วมกันได้พูดคุยปรึกษาหารือกันมากกว่าปกตินะคะซึ่งตรงนี้แอดมองว่าก็ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ คู่ของคุณก็ในช่วงระยะเวลาก่อนวันที่15อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับครอบครัวสักเท่าไหร่หลังวันที่15จะเข้ากับครอบครัวของเจ้า คู่ครองคนรักของคุณจะเข้ากับครอบครัวของคุณได้ดีขึ้นมีการปรับความเข้าใจกันอะไรในทำนองนี้ นะคะเอาละ เรื่องสุดท้ายที่จะต้องเตือนให้ระมัดระวังกันสำหรับลัคนาราศีธนูก็คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกาย ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เลยนะคะสุขภาพใจหรือว่าการนอนน้อยต่างหากที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นดูแล เรื่องของการนอนให้ดีเพราะว่าคุณอาจจะทำงานหนักในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะคุณมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานมากมีการติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวมากเพื่อที่จะพัฒนางานของตัวเองให้มันมั่นคง ต้องแบ่งเวลานะ ทำให้ตัวเองนั้น ใส่ใจดูแลตัวเองอะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดผลกระทบได้นอนไม่พอเกิดอะไรเกิดระบบย่อยอาหารนะคะเกิดเรื่องไมเกรนเครียดปวดบ่าปวดหลังปวดไหล่ได้ทั้งที่ในภพเรือนอริมรณะและวินาศของคุณไม่มีดาวอยู่เลยอะแต่มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวอริก็อยู่ในเรือนกดุมภะนะคะดาววินาศก็อยู่ในเรือนกดุมภะ ดาวมรณะก็อยู่ในเรือนกดุมภะทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นจากการที่คุณหาเงินมากเกินไปนั่นเองนะชาวลัคนาราศีธนูจะต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็คือดวงเดือนมีนาคม 2565 ของเจ้าชะตา พบเจออะไรกันมาบ้างกลับมาฟังย้อนหลังคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินนะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้เจอแล้วเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่ติดตามฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับ แฟนช่องที่ไม่เคยที่จะกดข้ามโฆษณาของแอดมินเลยแอดมินทราบนะคะแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากแล้วจะพยายามตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาให้ฟังตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ